พี่น้องไปแกงกันค่ะพี่น้องอยากที่แกงรวมเลยเนาะมื้อนี้ เป็นตาแสบแห้งเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนค่ะพบพอกับแม่น้องสตาร์ทอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พี่น้องข่อยได้แนวกินแนวอยากอีกแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นเห็ดกอแดงค่ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นเห็ดละโงกค่ะ อีสานบ้านนาพาลุยเพิ่นให้ค่ะพี่น้องเอาเห็ดไปแกงเพิ่นว่า เอาไปถ่ายคลิปเด้อเพิ่นว่า ก็ว่าโอ้ยแม่น้องสตาร์ทก็ดีใจบักคักค่ะพี่น้องสาวเดือนกับเบาฝนเพิ่นให้มาแกล้งค่ะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวจะแตะรูปภาพไว้เทิงๆนี่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ ผู้ใดอยากไปติดตามเพิ่นก็ไปติดตามเด้อพี่น้องผู้ติดตามก็หลายเติบอยู่ค่ะ อันนี้ไปมาเฮาไปหาแกงค่ะขอบคุณมากๆเด้อสาวเดือนกับเบาฝนค่ะไปชมคลิปกันค่ะ นี่ค่ะสมผักติ้วอ่อนๆเลย อืม นี่ ต้นอ่อนๆเลย กำลังปรุงงามๆเลยพี่น้อง เก็บใบยะนางก่อนเด้อ นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่แช่น้ำ เรียบร้อยเนาะค่ะจิแกงรวมเลยเนาะมื้อนี้
มาค่ะขั้นตอนนี้ถึงจะล้างแล้วเราก็ต้องล้างอีกเนาะค่ะเพื่อความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะล้างสองสามน้ำเลยจ้าอันนี้
นี่ค่ะเห็ดละโงก นี่ค่ะเห็ดละโงก เห็ดกอแดง
ล้างเสร็จแล้วก็มาใส่หม้อเลยจ้า
นี่ก็จะเป็นผักติ๋วค่ะพี่น้องหั่น
แม่น้องสตาร์ทหั่นเสร็จแล้วก็สิยุ้มผักลงไปในหม้อเลยเนาะค่ะ นี่ก็สิปรุงไปทีเดียวเลยเนาะพี่น้อง
ใส่เกลือค่ะ ตำเลยเนาะพี่น้อง เทใบยะนางเทน้ำยะนางลงไปเนาะพี่น้อง ใส่รสดีจ้า ก็จะล้างผักไผ่ตัวดีพี่น้อง ล้างเกะไปในนี้เลยเนาะ นี่ แต่นี่นะชื่ออะไรพี่น้อง นี่นะคะปรุงไปพร้อมกันอย่าง นี่ ไผ่ตัวดีจ้ะใส่ลงไปแม่น้องสตาร์ทนี่จะแกงแบบปรุงไปเธอเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนปลาร้านี่ยังไม่ได้ใส่เนาะจ้ะเดี๋ยวสิให้มันพดก่อนแล้วค่อยแบ่งให้ อีแม่เนาะจ้ะ เพราะว่าแม่เทพเพิ่นไปพามา กินปลาร้าไม่ได้เราก็ต้องแบ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จังค่อยใส่ปลาแดกทีหลังเนาะ คนอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ รอให้มันพดก่อนพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องสิพดลวงๆแล้วค่ะพี่น้องเป็นตาแสบแห้งเนาะ จ้าน้ำลายแตกน้ำลายแตน เดี๋ยวจะมาแบ่งให้ คุณแม่ก่อนเนาะค่ะสิมาแบ่งให้คุณแม่แล้วก็ สิใส่ปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งตอน ต้องหั่นเลยพี่น้องตอนคำปมๆเลยพี่น้อง
ส่วนในถ้วยนี้ก็แม่น้องสตาร์จะตักให้คุณแม่เนาะค่ะแม่สามีเนาะค่ะ คือว่าแกไม่กินปลาร้าเนาะค่ะกำลังผ่ามาคือเราต้องตักแบ่งใส่น้ำปลาให้แกส่วนในหม้อนี่เราก็ใส่ปลาร้าไปได้เลยจ้าเสียใส่หลายปานใดแต่ว่าข้อยลืมไปว่าปลาร้าบ่มี
นี่ค่ะแบ่งอันนี้จะแบ่งให้คุณแม่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องปลาร้าปลาร้าบ่มีค่ะมีน้อยเดียว ใส่ลงไป หอมพี่น้อง ไปพี่น้องตักข้าวกินกันค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บมื้อนี้ อืม ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันจ้าพี่น้อง หน้าตาสีสันน่าอร่อยมากเลย มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ สิมาชิมเบิ่งสักคำสองคำพี่น้อง ฮ้อนๆนี่ละ ลวกปากดิ เอาคำน้อยๆเนาะ อย่าลวกปาก อืม อร่อยมากเลยพี่น้อง ปลาแดกมีบ่หลายซ้ำมีน้อยเดียว ที่ใส่ปลาแดกขาดตอนหมดพี่น้อง จะมีเห็ดละโงก สิลวกปากไปบ่ล่ะ ฮ้อน เห็ดก่อแดง ฮ้อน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 พี่น้อง อืม แซ่บหลาย ขอบคุณอีสานบ้านนาพารวยนะคะ ขอบคุณสาวเดือนกับบ่าวคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แกงมาแกงเนาะค่ะ เอาให้เห็ดมาแกงเนาะค่ะ แม่น้องสตาร์ทกับขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องไปหากินหาอยากก่อนพี่น้องหิวข้าวเช้าแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ